สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำรากตะขาบนะครับทำแบบจับมือทำนะครับ โดยวิธีที่ผมทำเนี่ยจะไม่ใช้น้ำยาเร่งรากกับยากันเชื้อรานะครับ จากคลิปเก่านะครับที่ผมเคยได้ทำมานานแล้วก็มีเพื่อนๆอยู่2ท่านนะครับ บอกว่ามันเน่านะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันเน่าจริงหรือเปล่าผมได้พยายามสอบถามเพื่อนๆทั้งสองท่านนะครับ ว่าทำไมมันถึงเน่านะครับ แต่ผมก็ไม่ได้รับคำตอบนะครับ เผื่อผมจะช่วยอธิบายอะไรบางอย่างได้ แล้วก็มีท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้มีเป็นกรณีศึกษานะครับ ต้นนิ่มนะครับ เรื่องต้นนิ่มเนี่ย ถ้ามันนิ่มมากๆเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ ผมแนะนำให้ปลูกให้มันแข็งแรงก่อน แต่ถ้านิ่มนิดๆหน่อยๆนี้ไม่เป็นไรนะครับ อันดับแรกนะครับทำไมเราถึงต้องทำรากตะขาบนะครับ การทำรากตะขาบเนี่ยเราทำก็ต่อเมื่อไม้ต้นนั้นเนี่ยรากที่มันออกมาไม่รอบนะครับ ผมมีคลิปหลายๆคลิปนะครับที่เป็นคลิปเกี่ยวกับการแต่งรากธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆลองไปหาดูได้นะครับ คลิปพวกนั้นเนี่ยไม้ที่ผมได้รับมาเนี่ยรากมันค่อนข้างรอบนะครับ ก็คือมีประมาณสัก 6-8 เส้นเนี่ยเท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับ โตมาไม้ก็สวยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องตัดทำรากตะขาบนะครับ แต่สำหรับบางต้นเนี่ยไม้ที่เราได้มารากมันไม่รอบนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยมีรากเส้นใหญ่ๆแค่3เส้นนะครับซึ่งจะให้มันสวยอย่างที่ผมบอกนะครับ ต้อง 6-8 เส้น เส้นที่ผมว่าเนี่ยก็จะมีเส้นที่ปลายมีดชี้นะครับ ก็คือเส้นนี้เส้นที่1 เส้นที่2 แล้วก็เส้นนี้เป็นเส้นที่3นะครับ ข้างหลังเนี่ยแทบไม่มีรากเลยนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับ เราจึงต้องทำการตัดรากตะขาบนะครับ การตัดรากตะขาบเนี่ยเป็นการตัดเพื่อเรียกรากออกมาใหม่นะครับ รากที่ออกมาใหม่เนี่ยก็จะรอบขึ้นนะครับจากคลิปทำรากตะขาบยังไงให้เน่าน้อยที่สุดนะครับ ผมแนะนำให้ตัดช่วงที่รากสีขาวนะครับ ไม้ชุดนี้นะครับ ต้นเนี่ยยังเล็กอยู่นะครับ ผมเลยไม่ได้ทำการปาดขอบนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมตัดช่วงสีขาวด้วย เนื้ออ่อนนะครับ ก็รากออกง่าย ก็เลยไม่ได้ทำการปาดขอบไปในชุดนี้ เวลาเราตัดนะครับ ให้หาอะไรมาลองแล้วก็ใช้มีดที่คมๆนะครับ พยายามตัดครั้งเดียวให้ขาดนะครับพยายามอย่าเฉือน สังเกตที่ปลายมีดนะครับ จะเห็นว่ามียางไหลออกมาหลังจากที่เราตัดเสร็จนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผู้ใหญ่หลายๆท่านจะบอกว่ายางเหล่านี้นะครับทำให้ชวนชมเน่า ดูอย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยก็มีรากแค่เส้นเดียวนะครับ รากเส้นเดียวเนี่ยโตใบไม่สวยนะครับ ผมก็ทำการตัดรากตะขาบ หลังจากที่ผมตัดเสร็จแล้วนะครับ รากที่ผมตัดทิ้งทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้มีอยู่ 20 ต้นนะครับเพื่อนๆ ทำให้ดูชุดใหญ่เลยนะครับ 20 ต้น มาดูซิว่ามันจะเน่าจริงหรือเปล่าหลังจากที่เราตัดเสร็จนะครับ ให้เราทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เพื่อให้ยางที่มันไหลออกเนี่ยไหลออกทั้งหมด หลังจากที่เราทิ้งไว้จนยางไหลออกทั้งหมด ให้ทำการล้างด้วยน้ำสะอาด ใช้มือถูเบาๆนะครับ ยางที่มันติดมากับตัวไม้เนี่ยมันก็จะหลุดออกไปด้วย หลังจากที่ล้างยางออกหมดแล้วก็จะได้ไม้หน้าตาประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมทำต่อไปก็คือผมทาปูนแดงนะครับ ปูนแดงเนี่ยทาเพื่อกันเชื้อรานะครับ ในกรณีที่ใช้กาวร้อนนะครับ ส่วนตัวผมจะทิ้งไว้ให้แผลแห้งก่อนนะครับ บางท่านเนี่ยจะบอกว่าสามารถทาได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้แผลแห้งก่อนนะครับ เพราะว่าแผลที่มันชื้นเนี่ยถ้าเราทากาวร้อนนะครับ แผลชื้นบวกกาวยังไงกาวมันก็ไม่ติดนะครับ เพื่อนๆทาก็เหมือนไม่ได้ทานะครับ ฉะนั้นก็ทิ้งไว้แผลแห้งก่อน แผลมันจะแห้งเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแต่ละพื้นที่นะครับ เพื่อนๆต้องลองประเมินดูเองนะครับ แต่อย่างของผมเนี่ยทาปูนแดงนะครับ สามารถทาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้แผลแห้ง หลังจากทาปูนแดงเสร็จเนี่ยก่อนที่เราจะปลูกได้นะครับ เราต้องรอให้แผลแห้งก่อนนะครับ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยสภาพอากาศไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ชื้นบางที่แห้ง ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าแผลแห้งนะครับ ลองดูอย่างตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ผมทิ้งไว้ประมาณ 4 วันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าแผลที่เราเพิ่งตัดเนี่ยมันได้ยุบ เมื่อเทียบกับตอนที่เราตัดใหม่ๆเนี่ยแผลมันจะเสมอขอบ เมื่อไรที่แผลแห้งแผลมันก็จะยุบลงไปนะครับ ถ้าเพื่อนทากาวร้อนนะครับ ก็ต้องรอให้แผลมันแห้งแบบนี้ก่อนนะครับ ถึงจะทากาวร้อนได้ เมื่อทากาวร้อนเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อีก 1-2 วันนะครับ เพื่อให้แผลมันแห้งจริงๆนะครับ แล้วค่อยไปปลูก เมื่อแผลแห้งแล้วผมจะนำมาเรียงไว้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีเวลาปลูกครับ เราจะเรียงทิ้งไว้อย่างนี้ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ แต่ยิ่งเรียงไว้นานทิ้งไว้นานเท่าไหร่เนี่ย ผลที่ได้คือต้นมันก็จะฟีบลงเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อเพื่อนๆปลูกเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้กินอาหารเดี๋ยวมันต้นมันก็เต่งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะปลูกให้ดูแบบวิธีการปลูกในคลิปเก่านะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเน่าจริงไหมนะครับ เรื่องดินเนี่ยผมได้อธิบายไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับ ฉะนั้นผมจะไม่พูดอีก ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถกดได้ที่มุมบนขวามือนะครับ ที่เป็นรูปตัว i ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับมีทรายนะครับล่อรากวางไปกบดินเหมือนเดิมนะครับ ผมเริ่มปลูกเนี่ยวันที่ 10 เวลาประมาณ 11 โมงนะครับ หลังจากปลูกเสร็จเนี่ยผมจะทำการรดน้ำเลยนะครับ การรดน้ำเนี่ยรดให้มันชุ่มๆนะครับ ชุ่มขนาดว่าไหลออกที่ก้นกระถางเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นำไปไว้ในที่ร่มนะครับ ในที่ร่มในที่นี้หมายความว่าชายคาบ้านนะครับให้มันโดนแดดบ้างนะครับ การที่ไม้โดนแดดเนี่ยมันจะทำให้ไม้ได้ระบายความชื้นออกบ้างนะครับ ถ้าคุณเอาไว้ในที่มืดจนเกินไปเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นเชื้อราตรงแผลที่เพิ่งตัดได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เอาไว้โดนแดดประมาณสักเช้านะครับ คือไม่เกินเที่ยงนะครับ ช่วงนี้ ทำไมผมถึงไม่แนะนำให้โดนแดดจัดๆในตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม้ที่เราเพิ่งตัดทำรากเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงนะครับ ถ้าเราไปไว้แดดจัดเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการที่เรียกว่าผิวไหม้ได้นะครับ มันก็ไม่ได้เกิดกับทุกต้นนะครับ แค่อาจจะ อย่างจุดที่ผมเอามาไว้นะครับ ก็จะเป็นชายคาบ้านผมนะครับ มันจะโดนแดดไม่เกินเที่ยงนะครับ ดูอย่างนาฬิกานะครับ ตอนนี้ประมาณ 11:09 น.นะครับ แดดก็เริ่มไล่ไปแล้วครับ ไม่เกินเที่ยงครับ ตรงนี้จะไม่โดนแดดเลย ทีนี้นะครับ เราจะรดน้ำครั้งต่อไปเมื่อไหร่นะครับ ผมแนะนำว่าให้รดแค่ตอนที่หน้าดินแห้งนะครับ อย่างตัวอย่างของผมเนี่ย หน้าดินแห้งวันนี้นะครับ วันที่ 13 ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ลองเอามือไปบีบๆที่ดินดูนะครับ ดินเนี่ยเป็นผงเลยนะครับ เริ่มไม่เกาะกันเป็นก้อนๆนะครับ อันนี้ก็คือหน้าดินแห้งแล้ว ผมจะทำการรดน้ำนะครับ รดแบบชุ่มๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้มันไหลออกก้นเลย 1 ครั้ง ไม่แนะนำให้ใช้ฟ็อกซี่นะครับ ไอตัวฉีดครับ ฉีดทุกวันนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าให้รดแค่ตอนที่หน้าดินแห้ง แล้วก็รดชุ่มๆไปเลยนะครับ เท่านั้นพอนะครับ ไม่ต้องไปรักมันมากนะครับ ผมเชื่อว่ามือใหม่หลายๆท่านนะครับ ประคบประหงมอย่างดีนะครับ หมุนๆดูเขี่ยดูทุกวันนะครับ ไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวต้นไม้มันจะเฉามือตายได้นะครับ ผมก็เคยเป็นมือใหม่มาก่อนครับ สมัยก่อนผมก็เนี่ยแหละครับ ฉีดน้ำทุกวันนะครับ หมุนทุกวันดูทุกวัน ก็มีตายบ้างเหมือนกันนะครับ สมัยแรกๆที่ผมเริ่มปลูก วันนี้ก็วันที่ 30 นะครับ ผมอัปเดตให้ดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าใบเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ผมลองบีบที่ต้นดูเนี่ย ต้นก็ไม่ได้นิ่มสักต้นหนึ่งเลยนะครับ 4 ต้นนี้ ฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วเน่าเนี่ย ผมอยากให้ปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลนะครับ ก็อาจจะดูแลตามผมนะครับ ก็อาจจะลดเปอร์เซ็นต์การเน่าลงไปได้นะครับ มันต้องมีบ้างอยู่แล้วนะครับ การเน่าเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ทีนี้เราจะดูแลยังไงให้มันเน่าน้อยที่สุดนะครับ อันนี้ต่างหากนะครับที่เป็นประเด็น ทำไมผมถึงไม่ใช้น้ำยาเร่งรากกับยากันเชื้อรานะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าผมไม่ใช้เนี่ยต้นไม้ก็ไม่เน่านะครับ แล้วก็ไม่ได้ตายด้วย ซึ่งผมคิดว่าเงินที่เราเสียไปกับน้ำยาเร่งรากกับยากันเชื้อราเนี่ย เราไปซื้ออย่างอื่นที่มันจำเป็นกับต้นไม้ไม่ดีกว่าเหรอ ยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเนี่ยไม่ใส่แล้วต้นไม้จะไม่ค่อยอ้วนนะครับ หลายๆท่านถามนะครับ ปลูกยังไงให้ชวนชมอ้วนนะครับ ผมแนะนำออสโมโคสนะครับ ไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีแน่ๆนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆพื้นที่นะครับ ไม่มีน้ำยาเร่งรากขายนะครับ ยากันเชื้อราเนี่ยก็อาจจะหายาก ซึ่งคุณก็อาจจะต้องสั่งออนไลน์นะครับ ราคาของพวกนี้กับค่าส่งก็น่าจะประมาณ 300-400 นะครับ ซึ่งเงิน 300-400 เนี่ยคุณสามารถซื้อออสโมโคสได้ประมาณ 2 กิโลนะครับ ซึ่งมันเป็นของที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับ ส่วน 2 อย่างเนี้ยผมคิดว่าไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ใช้ก็รอดนะครับ สำหรับผมเนี่ยมีต้นทุนค่อนข้างน้อยนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีต้นทุนเยอะก็อาจจะเอาน้ำยาเร่งราก หรือว่าเอายากันเชื้อรามาใช้ด้วยก็ได้นะครับ มันก็อาจจะลดเปอร์เซ็นต์การเน่าแล้วก็รากสวย สำหรับคนที่งบน้อยแบบผมเนี่ยก็ลองวิธีนี้ดูนะครับ มันก็ไม่เน่านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับว่า 3 เดือนผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ รากที่ออกมาเป็นยังไง เน่าจริงไหม หรือว่ามันจะไม่ถึง 3 เดือนนะครับ มันจะเน่าก่อน ถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้นะครับ ก็คือมีบางท่านเนี่ยนำคลิปของผมไปพูดในทางที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งคลิปส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ยผมก็พยายามทำด้วยความหวังดีของผมนะครับ ผมก็พยายามแบ่งปันความรู้อะไรบางอย่างสิ่งที่ผมมีให้เพื่อนๆนะครับ ฉะนั้นผมขอความกรุณานะครับ อย่าลดทอนกำลังใจในการทำของผมเลยนะครับ ผมทำช่องเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คิดนะครับ ว่าทำ YouTube นี่ต้องได้เงินเยอะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเดือนเดือนหนึ่งก็ได้แค่หลักร้อยนะครับ ฉะนั้นก็ผมขอความกรุณานะครับ ผมทำช่องก็ส่วนใหญ่เป็นความประสงค์ดีนะครับ มีอะไรก็คุยกันตรงๆแล้วกันนะครับ ถามได้นะครับ มันผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงเผื่อบางอย่างผมแนะนำได้ผมก็จะแนะนำนะครับ ช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้โฆษณาหรือขายของอะไรแต่อย่างใดนะครับ ผมเชื่อว่า 90% ของช่องนี้ก็เป็นคลิปความรู้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ขอความกรุณานะครับ อย่าทำกับผมอย่างนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยิ่งยอดติดตามเยอะนี่ผมก็จะยิ่งอยากทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ